จริงๆแล้วผมเชื่อว่าเราเองเนี่ยน่าจะเคยได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับว่าไข้หวัดใหญ่ระบาดเนาะหรือว่าโควิดระบาด ซึ่งสองโรคเนี้เป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ จริงๆแล้วมันมีอีกโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคปอดอักเสบจากไวรัส RSV RSV หลายๆคนก็จะบอกว่ามันเป็นเฉพาะในเด็กหรือเปล่าคุณหมอมาพูดให้ผมฟังทำไม RSV เนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะในเด็กนะครับ
ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่ป่วยหนักจากไวรัส RSV ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป และมีโรคประจำตัวหลายอย่างเนี่ยควรที่จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ซึ่งเกิดจากเจ้าตัวเชื้อไวรัสนั่นเองนะครับ การแพร่เชื้อการติดต่อกันเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายแล้วก็รวดเร็ว ในเด็กเนี่ยบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหลอดลมฝอยอักเสบต่างๆนานา
ในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวครับ
อาจจะหนักมากขึ้นจนกระทั่งลามลงปอด และสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ ในจำนวนคนที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยพบว่าหนึ่งในสี่เนี่ยมีความเสี่ยงที่จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
และก็มีบางรายงานนะครับที่บอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ถ้าไปเทียบเรื่องของความรุนแรงกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยพบว่ามีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากกว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยถึง สี่ เท่าด้วยกันนะครับ คราวนี้มาดูอาการการติดเชื้อ RSV เนี่ยมันมีอาการอย่างไรบ้าง โดยส่วนใหญ่แล้วแรกๆเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการที่เรียกว่าไข้ หรือว่ามีไอเจ็บคอเล็กน้อย มีน้ำมูกออกมาหน่อยๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยเป็นเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็เริ่มมีอาการที่เรียกว่าหอบเหนื่อยเพิ่มเติมมากขึ้น หรือว่าลามลงปอดนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้การที่จับออกซิเจนปลายนิ้ว หรือว่าวัดค่าความเข้มข้นของออกซิเจนเนี่ยมันมีการที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่เรียกว่าอันตรายมากๆสำหรับการติดเชื้อ RSV แล้วคราวนี้เวลาติดเชื้อ RSV เนี่ยเราทำการรักษายังไง RSV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ได้มียาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าเชื้อเนี่ยได้โดยตรง สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องดูแลตามอาการที่คนไข้เป็นนะครับ คราวนี้การป้องกันเนี่ยมันน่าจะดีกว่าการรักษาอยู่แล้ว ซึ่งวิธีการป้องกันเนี่ยก็อย่าลืมครับสามหลักการที่เราทำกันอยู่แล้วก็คือข้อที่หนึ่งครับใส่หน้ากากโดยเฉพาะเวลาเราเข้าสู่สังคมที่มีคนเยอะๆนะครับ ข้อที่สองล้างมือบ่อยๆนะครับให้สะอาด แต่คราวนี้เนี่ยมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน
โดยจะมีวัคซีนอยู่สองชนิด ชนิดที่หนึ่งแบบมีสารเสริมภูมิคุ้มกัน และป้องกันได้ทุกสายพันธุ์ ชนิดที่สองแบบไม่มีสารเสริมภูมิคุ้มกัน และป้องกันได้ทุกสายพันธุ์เช่นกัน
ก็ต้องดูว่าเราเองที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยคงต้องไปปรึกษากับแพทย์ที่เป็นคนคอยดูแล แล้วก็เป็นคนที่คอยฉีดวัคซีนให้กับเราด้วยนะครับ การฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดความรุนแรงเมื่อเราเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อเจ้าตัว RSV เชื่อว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางนะครับที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนดูแลตัวเองให้ดีด้วยครับอะชิว